นี่นะคะ เป็นโครงเป็ดย่างจาก MK เดี๋ยววันนี้แม่จะมาทำเมนูใหม่ให้พ่อกินนะคะ ดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่า ก่อนอื่นก็เอามาแกะ เนื้อนะคะ เอามาแกะเนื้อนะคะ แกะให้ได้มากที่สุดเลย นี่ แกะก็ไม่ยากนะคะ มันก็ยังมีเนื้อแทรกอยู่ตามกระดูก ซึ่งก็กินได้อร่อยด้วย ก็เป็ด MK นี่แหละค่ะ เข้าใจว่าหลายๆคนก็เคยกินนะ มีหนังติดมานิดนึง ไม่เป็นไร ก็พออร่อย จริงๆแม่จะไม่ค่อยให้พ่อกินหนังนะคะ เพราะว่ามันมีไขมันแทรก ต้องดูแลรักษาสุขภาพก็ นิดๆหน่อยๆได้ แต่ว่าไม่ให้เยอะ เราก็รู้จักที่จะเลือกกิน โดยเฉพาะของเค็มเนี่ยมันจะมีโซเดียมเยอะ ก็ต้องห้าม ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนจากน้ำปลาธรรมดานะคะ เป็นน้ำปลาที่สูตรลดโซเดียมนะคะ แต่สำหรับของที่บ้านแม่เนี่ย แม่จะใช้ดอกเกลือกับเกลือฮิมาลายัน แล้วก็หวานมากก็ไม่ดีหวานนี่ก็อันตรายนะคะ เดี๋ยวแม่แกะเสร็จแล้วเรามาเจอกันนะคะ นี่นะคะ เรามาดูว่า หลังจากที่เราแกะเป็ดออกมาแล้ว แม่จะทำเมนูอะไรให้พ่อกิน เอาแป้งมาค่ะ แผ่นแป้งนะคะ วาง ตามด้วยเนื้อเป็ดค่ะ เนื้อเป็ดเอาเลือกที่สวยๆนะคะ ไม่เหนียว ต้นหอมค่ะ แตงกวา พริกชี้ฟ้า แล้วก็ ผักชีนิดนึง ชีนิดนึง แล้วก็ม้วนเลยค่ะ ม้วนนะคะ เอาใบต้นหอมเนี่ยค่ะ ลวกน้ำนิดนึงให้พอนิ่มๆนะคะ แล้วเราก็เอามาผูก นี่ ได้แล้ว พ่อรีวิวให้หน่อยกับข้าวมื้อนี้เป็นยังไงบ้าง
กับข้าวมื้อนี้ประกอบด้วย หลายส่วนอันนี้เป็นแป้ง อันนี้เป็นแกงเผ็ดคุณย่า อันนี้เป็นฝีมือแม่
ใช่
เอาโครงเป็ดเป็นซี่โครงจาก MK สุกี้
ใช่
แล้วก็มาเอาเนื้อแล้วก็ไปซื้อแป้งที่จากเอียวไทย
ใช่
จิ้มนี่ก็ของ
เดี๋ยวไทย
เอียวไทยแล้วก็อันนี้เป็นปลาช่อนแดดเดียว
ปลาช่อน
ฝนตกๆเนี่ยอาจจะหลายแดดหน่อยนะฮะ
พ่อชิมสิพ่อชิมสิ
ฉะนั้นชิมอันนี้ก่อน ชิมนี้ก่อนเป็นเป็ด เป็ด เอียวไทยนี่ก็เป็นธุรกิจครอบครัวที่ อยู่ในวงการอาหารซึ่ง value ของเขาคืออะไรคือเมนู กับสูตรนะแล้วก็อย่าง MK ก็มีน้ำจิ้มก็ถือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวก็มีสูตรของเขา เอียวไทยก็น่าจะต้องพึ่งพาเชฟพอสมควรยิ่งโดยเฉพาะถ้าเปิดหลายสาขาเนี่ยถ้าคุณภาพอาหาร แต่ละสาขาไม่เหมือนกันเนี่ย คนกินเนี่ยเขาเก่งนะเขาแยกแยะออกนะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่เป็น ลูกค้ามาเก่าแก่หลายสิบปีเนี่ยเขาก็จะรู้แหละว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงเพราะงั้นลองชิมตัวนี้ดู มาจาก2ครอบครัว MK Suki 1ครอบครัวโครงเป็ด กับอีกอันหนึ่งแป้งและน้ำจิ้ม
จากเดี่ยวไทย
แป้งของ เป็ดปักกิ่งจากเอวไทยก็เป็นอีกธุรกิจครอบครัวหนึ่ง ลองชิม
ใช้ได้ไหมแม่ลองเอามา
ชิมนี้ไม่ต้องการเกรงใจใครทั้งสิ้นนะครับ
adapt กัน
น้ำจิ้มก่อนเลย นุ่มนวล ไม่หวานเกินไป
อืม
เข้ากันได้
เขาได้เนาะ
เข้าได้
เป็นเมนูใหม่ได้เนาะ
เป็นเมนูใหม่ได้เลย ไม่ต้องเน้นกินอะไรหนักๆท้องกินแค่พอประมาณพออยู่ได้
อืม
ใช้ได้ดีก็มีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนจากเนื้อเป็ดแล้วก็ ถือว่ามีน้ำตาลแล้วก็ใส่ ตัว รายละเอียดเข้าไปเช่นผักในนี้ก็จะมี ต้นหอมมีพริกชี้ฟ้าก็เผ็ดนิดหน่อย
แตงกวา
กำลังดีแตงกวานะก็แนะนำให้ลอง ทำกินกันดูนะครับ
โอเค